สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ แบบ random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ อย่าเอาไปซีเรียสกันเด็ดขาดเลยนะคะ เอาล่ะ เราจะมาเริ่มจากพลังงานหลักของคุณก่อนนะ ชาวธาตุน้ำพลังงานหลักของคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ Six of Pentacles นะคะคุณอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินเนาะมังกรพฤษภกันนะคะ ตัวคุณเป็นคนใจบุญสุนทรทานเป็นคนใจดีมีเมตตาหรือเปล่า แต่คุณเลือกให้นะคะ คุณไม่ได้ให้ด่านะคะ ไม่ได้หน้ามืดให้ทุกคนนะก็ไม่ใช่คือเลือกให้อยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณเนี่ยมีสายเปย์เข้ามาในชีวิตนะเปย์คุณอยู่ดูแลคุณอยู่หรือว่าตอนนี้คุณกำลังเปย์ใครอยู่หรือว่าดูแลใครอยู่หรือเปล่านะคะHigh Priestess นะคะ มีไพ่ชาววันจันทร์หรือกรกฎนะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์ด้วยเนาะเป็นคนมีสัญชาตญาณที่ดีมีเซนส์คุณรู้ว่าคุณควรให้ใครและไม่ให้ใครนะพลังงานหลักอะรู้ฉันรู้ดีว่าอันไหนขาวอันไหนดำนะอันไหนควรให้อันไหนไม่ควรให้อะไรเงี้ยแต่ออมมีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้มันยังอยู่บนความโลเลอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเซนส์คุณบอกแบบนั้นก็จริง แต่คุณก็อาจจะยังมีแบบ feel แบบ โลเลมีการตัดสินใจแบบที่ลังเลหรือตัดสินใจที่ผิดพลาดได้อยู่เหมือนกันนะ <laughs> จากไพ่ใบนี้นะคะ แต่ว่าดูเซนส์ดีค่ะเป็นคนเซนส์ดีเซนส์แม่นนะคะ แล้วก็ ชอบเรื่องสวยๆงามๆด้วยเนาะบางคนอาจจะมีภาวะแบบ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบฮอร์โมนก็เป็นไปได้นะคะ แบบมีความแบบ ฮอร์โมนแปรปรวนผีเข้าผีออกนะคะ เป็นวันนั้นของเดือนเป็นประจำเดือนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ นะคะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนาะคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ลับๆก็ได้ค่ะนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดูลึกลับซับซ้อนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ลับๆเช็คซิตรง 60% ไปต่อได้เลยนะคะ มีใครช่วยเหลือคุณลับๆคุณช่วยเหลือใครอยู่ลับๆอะไรตรงนี้ก็ได้ไงนะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นความสัมพันธ์แบบ ในเชิงแบบ ที่เปิดเผยไม่ได้นะอาจจะแบบ ช่วยเหลือใครอยู่ลับๆมีคนช่วยเหลือคุณอยู่ลับๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคค่ะเราไปต่อกันเนาะไหนดูซิว่าไพ่อยากจะ random ความสัมพันธ์ไหนขึ้นมาให้ออมอ่านในวันนี้ค่ะ ไพ่จะ random ความสัมพันธ์ไหน Three of Pentacles Five of Swords Ten of Swords Nine of Cups Queen of Wands ใต้สำรับนะคะ Knight of Swords นะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อย healthy เท่าไหร่นะคะ เป็นคนคุยเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนที่ทำอะไรร่วมกัน แต่ว่าชอบเอาชนะทิฐิมานะ หรือมีการตีตัวออกห่างหรือตีจากกันด้วยอารมณ์ นะคะ มีการหักหลังหลอกโกง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ยากนะคะ ไปต่อได้ยากเพราะว่าอะไร เพราะอีโก้ เพราะทิฐิมานะ ไปต่อได้ยากเพราะใช้อารมณ์ระหว่างกันนะคะ หรือใจร้อนเกินไปนะคะใจร้อนที่จะแบบรอดูสถานการณ์อะไรอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดต่อกัน แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกพึงพอใจที่ได้มีกันและกันนะ ความพึงพอใจนั้นเกิดจากการที่พวกคุณนั้นปรึกษากันแล้วรู้สึก ดีต่อใจ หรือว่าความพึงพอใจเกิดจากการที่แบบมันทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน หรือว่ามันอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเรารู้สึกได้ว่า มันเหมือนอาจจะได้พัฒนาตัวเองนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้เรารู้สึก แบบอยากสวยอยากมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง มันอาจจะเป็นด้านดีไง มีคนคนนี้อยู่แล้วเรารู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองหรือว่ามีเขาแล้วรู้สึกสวยขึ้นหล่อขึ้นนะคะ แต่อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะ ที่เขาตั้งแต่มีคุณเขาสวยขึ้นหล่อขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เอามาว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ เหมือนกับ ต่างคนต่างอยู่แล้วหรือเปล่านอกจากไพ่อะต่างคนต่างอยู่ แต่อาจจะยังข้องเกี่ยวกันเรื่องงานเรื่องเรียนนะคะ หรือนะคะ ต่างคนต่างอยู่ แต่ว่ายังรู้สึกมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่นะคะ ในบางเคสอาจจะยังมีการแบบ มาห่วงก้างกันอยู่นะมีความหึงหวง มีความห่วงก้าง นะคะ อันนี้คือ random ความสัมพันธ์นะคะ ที่ ไพ่อยากจะให้ออมมาสื่อสารกับคุณนะคะ ในวันนี้นะ โอเค เราดูซิว่าตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างหรอ Eight of Wands โอ้ King of Wands นะคะ มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ King และ Queen of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ The Hermit Two of Swords Four of Cups ใต้สำรับ Seven of Pentacles นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอาจจะยังรู้สึกมีแรงดึงดูดกับคุณบ้างอยู่ แต่ว่า เขาไม่ได้อยากจะมองมันในมิติของความรักแล้วอะเขาอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันงานเยอะช่วงนี้ฉันกำลังบ้างาน ช่วงนี้ฉันต้องมุ่งมั่นในการพัฒนาตัวเอง ช่วงนี้ฉันชอบอยู่คนเดียวเป็น introvert โลกส่วนตัวสูง ฉันก็ไม่อยากจะเฮ้ยมานั่ง ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกอะไรนะคะ อาจจะปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ ไม่อยากจะสนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรสักเท่าไหร่นะ อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากก็ได้ไง อีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดว่าชาวธาตุน้ำเป็นคนบ้างานมากๆ บ้าการพัฒนาตัวเองมากๆ แล้วปล่อยเขาอยู่คนเดียวอ่ะเขาก็เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้เนาะคุณไม่ค่อยคุยด้วยคุณ แบบ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเบื่อเซ็งเขาก็รอดูอยู่แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป นะคะถ้าไม่งั้นก็คือตัวเขาเองนั่นแหละนะคะก็มีภาวะแบบบ้างานทำแต่งานโหมงานอะไรเงี้ยแล้วก็โลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือตั้งแต่ที่คุณกับเขาอะนะคะไม่ว่าคุณกับเขาจะมีเรื่องงานข้องเกี่ยวกันหรือว่าเรื่องเรียนข้องเกี่ยวกันหรือเปล่านะเขาบอกว่าตั้งแต่ที่คุณกับเขาแบบดูแยกย้ายกันหรือว่าดูสันโดษกันเนี่ย เขาก็ รู้สึกเบื่อเบื่อนะมันเบื่อเบื่อแล้วอะมันเฉยเฉยแล้วอะบางทีเรื่องอีโก้อัตตาตัวตนอาจจะทำให้เขาเบื่อก็ได้ไงเบื่อความสัมพันธ์ แต่เขาก็มีพลังงานในเชิงก็รอดูอยู่ว่า แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปล่ะอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบไม่ได้อยากใช้ใจอารมณ์ความรู้สึกอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ในความสัมพันธ์น่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไง อาจจะแค่รู้สึกแบบอยากกักกักหรือห่วงห่วงไว้อยู่แค่นั้นเองไง นะคะเพียงแต่แบบ คือก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องเสียความรู้สึกอะไรกันไปบ้างอะเนาะ นะคะเช่นความเป๊ะความเนี้ยบความละเอียดความหยุมหยิม นะคะหรือว่า ความรักความสัมพันธ์ที่มันดูน่าเบื่อ นะคะหรือการที่พวกคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกัน เป็นคนในองค์กรร่วมกันอะไรต่างๆแล้วก็ เหมือนจะมาปฏิสัมพันธ์อะไรกันก็ดูลำบากมันดูใช้สมองใช้สติใช้เหตุใช้ผลไปหมดเลย นะคะมันก็เลยทำให้เขา รู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์เนี้ยมันดู มันดูวุ่นวายอ่ะมันวุ่นวายเพราะมันเป็นเรื่องงานมันวุ่นวายเพราะว่ามันมีคนยุ่งเยอะแยะ มันวุ่นวายเพราะมันเป็นหลักทางเลือก หรือมันวุ่นวายเพราะนิสัย นะคะของเนี่ยแหละเรื่อง นับถือศาสนาต่างกันเรื่องความเชื่อความศรัทธาต่างกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ ที่มันทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเขารู้สึกว่ามันวุ่นวายอ่ะ มันมีความน่าเบื่อวุ่นวายอยู่นะ อีกนัยยะหนึ่งอ่ะบางทีเขาอาจจะ ยังติดอยู่กับความ การเสียความรู้สึกอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้ที่ทำให้เขายังสับสนใจอยู่อ่ะคือความสับสนใจของเขาในเคสที่คุณกับเขาเคยเสียความรู้สึกกันไปอะนะมันจะเกิดจากการที่เขายังรู้สึกว่าสายใยเนี้ยมันยังมั่นคงนะคะเขาอาจจะแค่รู้สึกว่ายังอยากกักคุณอยู่หรือว่า ยังแอบหวงหวงคุณทำให้เขาสับสนใจอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำ เขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำเนี่ยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคงในเชิงความรู้สึกค่ะ มันอาจจะเป็นพลังงานที่พิเศษบางอย่างเช่น ความดีนะคะคุณงามความดี ที่มีให้กันนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน คุณงามความดีที่มีต่อกันนะคะ หรือไม่ก็การที่พวกคุณเป็นคนในองค์กรร่วมกันก็ได้เนาะ เอาว่าเขาดูยอมรับในคุณงามความดีบางอย่างของคุณน่ะ นะ ดูยอมรับในคุณงามความดีบางอย่างของคุณเช่นคุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีคุณเป็นเจ้านายที่ดีหรือว่าคุณเป็นคนดีคนนึงคุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบทำงานดีอะไรเงี้ยเขาอาจจะยอมรับคุณในเรื่องนั้นก็ได้ไง นะคะ เขารู้สึกยังไงกันน้ำ รู้สึกยังไงกันน้ำ เขารู้สึกยังไงกันน้ำ ออมมีความรู้สึกว่าเขาอะอยากจะบอกว่าเขาไม่สามารถใช้ความรู้สึกกับคุณได้ จริงๆคือพยายามขยี้ให้แล้วไงคือมันไม่ยอมมีไพ่ในลักษณะของความรู้สึกออกมา คือ ออมว่าภาพหลักรวมๆเขาไม่สามารถมาใช้อารมณ์ความรู้สึกกับคุณได้เนื่องจากนะคะ ก่อนหน้านี้คุณกับเขาเคยมีประเด็นกันอันนี้เคสแรกนะคุณกับเขาเคยมีประเด็นกันทำให้เขาคิดหนัก เขาก็เลยไม่อยากใช้อารมณ์ความรู้สึกใช้ใจกับคุณ นะคะแต่มันปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมฉันยังผูกพันกับเธออยู่ นะคะอันนี้เคสแรกนะกับอีกเคสหนึ่งที่เขาไม่สามารถมามีความรู้สึกกับคุณได้เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง นะไม่ถูกต้องกับหลักศาสนาความเชื่อความศรัทธาหรือว่า มีอะไรบางอย่างที่แบบมันไม่เข้าเขาอ่ะ สังคมคนรอบข้างไม่ได้ยอมรับความสัมพันธ์นี้เรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมหรือผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะหรือการเป็นคนในองค์กรมันทำให้เขาไม่สามารถค่ะที่จะมาแบบใช้ใจหรือใช้ความรู้สึกกับคุณได้เขาก็เลยเหมือนกับ เป็นคนปิด ความรู้สึกเนาะเหมือนเขาปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอะ ไม่เอาอะฉันไม่อยากจะมีใครอย่างนี้ก็ได้ไงแบบฉันไม่อยากจะรักใครและไม่อยากสนใจเรื่องความรัก ไม่อยากเปิดใจให้ใครอะดูดูกันไปก่อนดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะแต่ถ้าเขากับคุณมีประเด็นกันก็คือเนี่ยแบบฉันก็ไม่อยากจะเปิดใจให้เธอแล้วล่ะฉันเซ็งฉันเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะ เขาจะทำยังไงคะ Ace of Wands The Lovers Five of Wands Strength Three of Swords ใต้สำรับ Page of Cups เขาจะทำยังไง กับคุณ คือเขาอาจจะแสดงท่าทีที่ทำให้คุณสับสนใจได้เหมือนกันเช่น เอ้ยเขาก็ยังดูแบบ แสดงออกในลักษณะที่แบบเอ้ยยังดูไปไปมามายังดูควบคุมคุณหรือว่าอะไรเงี้ยทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าเขาจะเอายังไงกันแน่ เพราะว่าสามดาบขึ้นเนาะเอาไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นรักเรา 2-3 คนหรือมันเป็นรักทางเลือกหรือเปล่าไง นะคะมันเลยทำให้พอเขาแสดงออก อะไรออกมาก็ตามคุณก็จะสับสนใจว่าเขาจะเอายังไงกันแน่เขาอาจจะแสดงออกในเชิงให้คุณเห็นว่าเขาดูหวั่นไหวกับคุณน่ะ เขาก็ดูแบบเหมือนจะชู้สาวเนาะเหมือนจะแบบ ดูยังมาควบคุมเราอยู่ อีกนัยยะหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เห็นเขาควบคุมความสัมพันธ์นี้แบบชู้สาวดูเขาไม่ได้แสดงออกในเชิงรักชอบนะ แสดงว่าคุณกับเขาเป็น partner คู่หูหุ้นส่วน เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแคร์ภาพลักษณ์ทางสังคมถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนั้นน่ะเขาจะแสดงออกในลักษณะที่แบบ ให้มันเหมาะสมค่ะนะคะให้มันเหมาะสมตามกาลเทศะ ตามโอกาส นะคะ มันก็เลยทำให้เกิดสามดาบก็คือแบบมันกลายเป็นการแสดงออกของเขาอะ ที่ทำกับคุณมันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเพราะว่าเขาดูควบคุมตัวเองไม่ให้แบบ แสดงออกอะไรที่แบบมันจะเกินกว่าที่ควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะทำยังไงกับคุณ ออมว่าเขาจะแสดงออกในเชิงแบบ ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเนาะ ในเชิงแบบไม่ได้หายไปไหนอะนะ ป้วนเปี้ยนแบบไม่ได้หายไปไหนนะคะ ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องที่คุณกับเขาจำเป็นต้องข้องเกี่ยวกัน แล้วก็จะดูป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไม่ได้หายไปไหน นะคะอาจจะแสดงออกในเชิงโซเชียลนะคะอินเทอร์เน็ตโซเชียลออนไลน์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณยังรู้สึกว่าเขาก็ยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในแบบโซเชียลในกลุ่มสังคมเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำยังไงกับคุณ ถ้ามีความรับผิดชอบร่วมกันแน่นอนการ support กันและกันในเชิงความรับผิดชอบยังมีนะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป นะคะ เขาจะแสดงออกยังไงกับน้ำ ในบางเคสอะเขาจะแสดงออกให้คุณรู้สึกดีนะรู้สึกค่อนข้างดีนะคะก็ดูแสดงออกแบบในเชิงมั่นคงเป็นมาตรฐานค่อนข้างดี นะคะในเชิงประคับประคอง แต่ออมมองเห็นไอ้สิ่งที่มันแฝงมาคือคุณจะไม่ค่อยแน่ใจว่าไอ้การแสดงออกเขาที่ดูค่อนข้างดีเป็นไปตามมาตรฐานนั้นนะคะ เฮ้ยมันคืออะไรวะไม่แน่ใจนะมันมีความไม่แน่ใจเพราะว่าบางทีเขาก็ดูเฉยๆอะแต่บางทีเขาก็ดูเหมือนสนใจอะมันคืออะไรกันแน่ค่ะ แล้วลมจะทำยังไงกับเขาน้ำค่ะแล้วน้ำจะทำยังไงกับเขา น้ำจะทำยังไงกับเขาหรอ น้ำจะทำยังไงกับเขา ตัวคุณเองก็เหมือนกับจะมีอีโก้เหมือนกันนะก็นิ่งๆเช่นต้องรักษาภาพลักษณ์ทางสังคมคือคุณก็แสดงบทบาทไปตามนั้นแหละ นะคะแล้วถ้าเกิดว่าพวกคุณเป็นแฟนกันหรือความสัมพันธ์ค่อนข้างมั่นคงแบบสนิทกันมากๆอ่ะ นะคะเอาว่าคุณก็จะแบบเติมเต็มความสัมพันธ์ให้มันยังโอเคอยู่เพียงแต่ว่า Page of Swords คือแต่คุณก็จะไม่ค่อยไว้ใจค่ะคุณก็จะไม่ค่อยไว้ใจมีการสอดส่องสืบส่องหรือว่าแบบก็ยังไม่ได้ไว้ใจขนาดนั้นเวลามีปัญหาอะไรก็ตามคุณก็อาจจะเลือกที่จะอยากจะเคลียร์ตรงๆเหมือนกันแต่บางครั้งคุณก็เลือกที่จะนิ่งไว้เพราะว่า คุณก็ไม่อยากจะเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวคุณก็อยากจะ save พื้นที่ให้ตัวเองแบบ ยังได้เหลือพื้นที่ให้ได้รักตัวเองมีไพ่คู่ The Emperor The Empress นะคะเมษกับพฤษภนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะแบบไปส่องไปสืบยังไม่ค่อยไว้ใจนะคะออกแนวมี safe zone รักตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ดูคุณก็จะทำ บรรยากาศให้แบบ ให้มันดีเป็นปกตินั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่คุณก็จะ เหมือนกับ เว้นระยะเว้นช่องว่างให้ยังได้รู้สึกหายใจหายคอกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไง ทิศทางแนวโน้ม ทิศทางแนวโน้ม มีไพ่ชาวมีนชาวพฤษภ ชาวกันเมถุนวันพุธเอาว่าจะเป็นการข้องเกี่ยวกันตามสถานการณ์ที่จำเป็นค่ะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม นะคะความสัมพันธ์แบบน่าจะเป็นอะไรคล้ายๆสไตล์เดิมๆดูยังไม่ได้มีอะไรหวือหวาเปลี่ยนแปลง มากมายอะไรแต่อย่างใดเจอกันที่โบสถ์ก็เหมือนเดิมเจอกันที่องค์กรก็เหมือนเดิม นะคะเป็นมิตรภาพดีๆก็ยังเหมือนเดิม มันเหมือนกับมันจะมีการเรียนรู้อยู่เป็นในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันตกคำว่ามันไปไหนจากกันไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย มันไปไหนจากกันไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานละอะหรือว่ามิตรภาพดีๆมันทำให้พวกคุณอะยังตัดสินใจรักษากันไว้แบบเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยกันไปอะไรเงี้ยนะ ก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนกันไปอะไรเงี้ยในเวที่มันควรจะเป็นนะคะ ก็ยังแบบมีอนาคต ร่วมกันไปได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเคสที่แบบคุยน้อยแล้วนะ ถ้าเคสที่คุยน้อยแล้วจะแค่ส่องกันเฉยๆนะ มาส่องมาดูหมอเล่น pick a deck pick a card หรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้รู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่า มันยังรู้สึก อยู่ไง นะเคสที่แบบดูเงียบๆแล้วนะ คือมันเหมือนอยากรู้ความจริงอะไรบางอย่างก็จะมาส่องส่องอะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่าจะกระจ่างใจกระจ่างแจ้งมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ โอเคอ่ะวันที่ 12 พฤศจิกา 2025 นะคะ เราจะจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พุทธคุณสายขาว 100%ก็ไม่ต้องกลัวจะมีอะไรเข้าตัวไม่มีแน่ๆนะคะ แต่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของคุณผลลัพธ์ได้ไม่เกินกรรมนะคะ 222 อาจารย์จะจุดให้เรานะ ก็รายละเอียดใต้คลิปนี้กดเข้าไปดูก่อนได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์แล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย